ว้าย เอาโดนได้ไงวะ เอาลูกซองมากดพี่แล้ววัยรุ่น
First blood. First blood.
หุ้ย
First blood.
หุ้ย
First blood.
เอ้ยทำไมคมจัง ใจเย็นพ่อหนุ่ม ใจเย็นพ่อหนุ่ม
First blood.
เฮ้ย ลุ้นลุ้นลุ้น เรียบร้อย
Blood.
RUOR เนี่ย เปิดได้อะไรอ่ะ ได้1เพชรเหรอ พี่ยังไม่ได้เลยเนี่ย เปิดเมื่อกี้ เติมอีกสัก300 300กีบ จะเล่นได้ไหมเนี่ย พี่ ไม่ค่อยได้เล่นอยู่ 1-1คืออะไร ไฮไลท์คืออะไร เข้าแคนชิวๆลาเต้ พี่ไม่ตึงเหมือน2อาทิตย์ที่แล้ว3สิ ไม่ตึงเหมือน3อาทิตย์ที่แล้ว จาก80จะเหลืออยู่ประมาณ35นี่แหละ ว้าย เอาโดนได้ไงวะ โดนแบบฟุกฟุก5หัว ชนะด้วย สเต็ปผ่าน เข้าเลย สลับไปสลับมาทำไมนะชาไทย สวัสดีครับ ฮ่าฮ่าฮ่า สวัสดีวัยรุ่น กดสลับไปสลับมา ไม่มีไอวอลเหรอ แน่ไปซื้อลูกซองมาดิไม่มีไอวอลว่ะ เอาลูกซองมากดพี่แล้ววัยรุ่น
First blood.
พี่ไม่ชอบลูกซอง แต่เอาไว้ก็ไม่เสียหาย พี่ขอไอวอลหน่อย เอาอีกไหมไอวอล เอาไอวอลอีกเปล่า วันนี้พี่อาจจะลง stream เร็วหน่อยเด้อ เพราะน้าพี่มาจากต่างจังหวัดไปซื้อของ มาทำปาร์ตี้กันพุ่นแล้ว พี่จะกางเต็นท์นอนหน้าบ้านวันนี้ แคมปิ้งหน้าบ้าน ไปเที่ยวไม่ได้คือฉีดยา ไข้ขึ้นเนี่ย ขอไอ้วอยอีกปะเนี่ย วิ่งมา ว้าย เอาอีกเกือบ
First blood.
เฮ้ย เอาว่ะ ทำไมวันนี้มันมาจังเลย เมื่อคืนพี่ลงไปเล่นน่ะ ไปหาห้องเล่นเนี่ยแหละ ไอ้ห้องแชทรูปอ่ะ เขาบอกสร้างห้องมัน4คนพอดี สร้างห้อง2-2ไหม เขามีแต่แดงแบบแรงใหญ่แบบ1ดาว2ดาวอย่างที่เขาไปเล่น ยิงเขาได้แค่เกมแรกอะ เกมที่เหลือแบบ แตกยับ 2-2 สู้เขาไม่ได้เลย ดึงโพด แบบ 4,000 แต้มอะ แรงใหญ่ 4,000 แต้มอะ มันกี่ดาว ดาวเดียวหรือ2ดาว ดาวเดียวมั้ย 2ดาวอะ ลูกซองมาแล้วจ้า ตั้งไอวอลไม่ติด เรียนฝั่งนี้ดีกว่า พี่ตั้งไอวอลไม่ค่อยติดอะ เดี๋ยวนี้ เมาส์พัง ไม่รู้เมาส์พังหรือเปล่า นั่น เห็นไหม ตั้งไอวอลไม่ติดเมื่อกี้ หุ้ย
First blood.
พี่แอมอยู่จังหวัดไหน อยู่สารคามครับ กดไอวอลไม่ค่อยติดอะ ต้องเอาเมาส์ไปเช็คแล้ว ดูทรง สนับสนุนได้นะครับ โดเนทใต้คลิป ซื้อเมาส์ใหม่
Nope.
นำนุนพี่ได้เด้อ ซื้อเมาส์ใหม่เด้อ ไม่มีตังค์ไม่ใช่อะไรหรอก ตังค์จะซื้อเมาส์เอาไปเติมซื้อชุดไอ้ กระบวนการ5สีแล้ว เรียบร้อย เติมไป1,000หมดพอดีเลย 3,600 เพชร เหลืออยู่เท่าไหร่วะ 800 ได้เคียวอันหนึ่ง เคียวนี่พี่กดมาก่อนละ ว้ายไอ้วัวโอ้ยเนาะ อุ้ย
First blood.
เอ้ยทำไมขึ้นสังหารน่ะ ให้สร้างต่อเลยไหมพี่อาร์มสุดสวย แบนออกจากช่องก่อน เพื่อนเล่นเหรอ อะเพื่อนเล่นเหรอ ให้แบนกี่วันดี นอน ให้พี่แบนกี่วันดี เพื่อทางลูกซอง เห็นลูกซองแล้วใจสั่น3 วิ แบนแค่3 วิอ่ะ น้อยไป หุ้ย
First blood.
เอ้ยทำไมคมจัง พี่ไม่อยากจับลูกซองเลยพี่ไม่คม3 หัวเลยเอ้ย2 หัวดิตัวหนึ่งไม่นับ ตัวหนึ่งสังหาร พอพี่หลงรักลูกซองคิมิโนโตะ พี่อารมณ์ได้พี่ อารมณ์ <laughs> เดี๋ยว ได้รายได้จาก YouTube ไหมยังเลยครับยังเลย ยังไม่ได้เลยเสียอย่างเดียวเนี่ยตอนนี้เสียค่าไฟค่าเน็ต ค่าเติมเกมยังไม่ได้คืนสักบาทเลย ไอ้ลาเต้มันเอาจริงแล้วว่ากดพี่ยับเลย เฮ้ย สาวบางพูนั้นกู้จริงๆแทบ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  อ่อนให้พี่บ้าง ถ้าจะอ่อนให้ไม่ได้เข้ามาเทสแคน เอาจริงแล้วเหรอ อย่าให้พี่ขายหน้าดิ โอ้ยแหลกแหลก ยิงใครวะ โอ้ย
First blood.
เอาสโมกมาทำไมเนี่ย พอจะตึงก็ตึงโพดเนาะวัยรุ่นเนาะ พี่ไม่ถนัดเลือกซองอ่ะ เอางี้ดีกว่าไม่ตั้งกฎใหม่ test clan ใช้ Desert อย่างเดียว เอาไหม ใช้ได้แค่ปืนเดียว 2-2ไหมครับเดี๋ยวผมสร้างให้เดี๋ยวรอก่อนรอก่อน ทำไมผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการเยอะจังเลย ว้าย ใจเย็นพ่อหนุ่ม
First blood.
ใจเย็นพ่อหนุ่ม M500ไปเลยเดี๋ยว test clan นะ test clan นะไม่ใช่1-1เดี๋ยวเอาสักชนะสัก6ก่อน ค่อยเอา M500 เนาะ ไม่ได้ตึงขนาดนั้นพี่ไม่ได้เล่น2 อาทิตย์นะแล้วก็มาเว้นอีก2 วันเป็นไข้ สรุปแล้วพี่เพิ่งกลับมาเล่นได้4 วันเอง4 หรือ 5 วันวะ4 วัน 4 วันนี้แหละหรือ5 วันนี้แหละ วันนั้นที่กลับมาเล่นวันที่2โอ้โห โดนท้า1-1แพ้ทุกเกมเลย แบบเล่นไม่ได้เลยยิงเขาไม่ได้สักตัว ยิงได้อยู่แต่อัดตัวเขาตายอ่ะ โอ้ยหมวกหาย อัดตัวเขายับเลย USP เลยดีกว่าเดี๋ยวถึงโพส ว้าย หมวกเกือบหายอีกแล้ว เฮ้ยเดี๋ยว พี่ชอบเล่นแบบเคลียร์ไอ้วอลให้มันหมดอะ ทำไมมันไม่แดงแบบหมดเลยวะทำไมมันมีขาวๆเหลืองๆออกมาเฮ้ย
First blood.
บางทีก็จะเดินไป คือยังไงบางทีก็จะเดินไป มันจะดูถูกเขาเกินไปหรือเปล่า อาเตะไม่ตึงเลยเฮ้ย ตึงอยู่นะ ถ้าเล่นลูกซองกันพี่ไม่สู้มันนะ เชดพี่แอมเอา มีดงัดหัวคมๆเดี๋ยว มีดเลยเหรอ ไม่ตึงขนาดนั้นวัยรุ่น บ่แม่นRUOK ได้นี่ TOA ได้นี่ <laughs> ใช่เหรอ เขาเล่นปืนอะไรอ่ะดีเสือเหรอ ว้าย ระยะนี้ระยะนี้ ว้าย <laughs> ไม่เห็นเหมือนในคลิปเลย หัวเกือบแตกสองดอก เอาติดคือ หุ้ยโดนไปแล้วหนึ่ง ถ้าเราเต้นอยู่อย่างนี้เขาจะยิงโดนหัวเราไหม แบบใช้อีโมเต้นอยู่เงี้ย เดี๋ยวเขาว่าพี่ยืนรออีก เอาหาย โอ้ยโดนตัว วัยรุ่นอัดตัวโนหนึ่ง ออกวง เฮ้ย เฮ้ยไอบอลไม่ติดอีกแล้ว เฮ้ย ลุ้นลุ้นลุ้น เรียบร้อย
First blood.
RUOR เนี่ย
We do it big and we do it however we like. This how it was made for the real. I swear to God that I'm serious. Me and my team, we be ready, we shooting to kill.